มาดูครับ ไปตลาดนัดมาอาหารเย็นวันนี้ อันดับที่หนึ่งรีวิวไปทีละอันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งปอเปี๊ยะกุ้ง ส่วนอันนี้ก็ไส้กรอกนะครับ และอันนี้ก็ลูกชิ้น ส่วนอันนี้ก็ชะอมปลาทู อันนี้ก็ปลาทูอีกตัวหนึ่งชะอมอีกตัวหนึ่ง และที่ขาดไม่ได้ตำปลาร้า แล้วก็สุดท้ายนี่คือ หอยทอดกรอบๆจ้า โอ้โห และขนมหวานพุทราเชื่อมอะไรมะกรูดเชื่อม อะไรเนี่ย แล้วก็ อันนี้อะไรนะ ขนมบ้าบิน อันนี้ก็ลูกพลับนะครับ อันนี้ก็ แคนตาลูปนะครับ โอ้โห จะเอาท้องไว้ไหนเนี่ยวันนี้ ช็อปใหญ่เลยช็อปใหญ่เลย โครงการคนละครึ่งไงจ้า เลยช็อปใหญ่เลย